ผ้าย้อมครามนะครับถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตชาวบ้านหรือชีวิตประจำวันของเรานะครับเราอยู่กับภูมิปัญญานี้มาตั้งแต่บรรพบุรุษ สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น
การย้อมสีธรรมชาติในส่วนอำเภอทุ่งหัวช้างมีมานานละในชุมชนจะเป็นชาวเขาเผ่าปากาเกยอหรือว่าที่เราเรียกตัวเองว่ากะเหรี่ยง
ที่บ้านพี่อ่ะเป็นคนอยู่อยู่ป่าอยู่ดอยเนาะอ่าวัตถุดิบธรรมชาติอ่ะมันจะเยอะอยู่แล้วเราก็สามารถเอาเปลือกเอาใบเอาเม็ดอะไรเงี้ยมาย้อมได้
เป็นสิ่งที่ปกติเราไม่ได้ทำเราถนัดในความเป็นภูมิปัญญาก็คือกระบวนการย้อมมากกว่าเป็นความร่วมมือกันระหว่างดีไซเนอร์ซึ่งสามารถหยิบจับในเรื่องของสีธรรมชาติไปอยู่ใน streetwear ที่มันเป็นคนละเรื่องกันระหว่างงานที่เป็นภูมิปัญญากับงานสมัยใหม่
ธรรมชาติอ่ะมันจะให้สีไม่เหมือนกัน มันก็จะมีเสน่ห์ของมันถ้าเราจะทำให้มันเป๊ะๆไม่ได้สีธรรมชาติเนี่ยบางสีอ่ะมันเป็นสมุนไพรนะถ้าเราไปใช้เคมีอ่ะมันก็ไม่ดีกับสุขภาพร่างกายเราด้วย
ลายของแต่ละตัวที่ทำนั้นจะเป็นลายที่มีความแตกต่างเรียกว่าเป็นตัวเดียวในโลกเลยก็ว่าได้นอกจากเราเอาความสวยงามลงบนผืนผ้าแล้วเรายังได้ถ่ายทอดวิถีชีวิตให้กับคนข้างนอกนะครับ
ได้ยินว่า King Power นะเอาผ้าย้อมครามนะไปต่างประเทศนะคะก็ภูมิใจนะคะที่ว่าภูมิปัญญาผ้าย้อมครามนะได้ไปไกลนะคะ
เราก็ต้องขอบคุณทาง King Power มากๆเลยที่แบบช่วยชุมชนช่วยชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภูมิใจว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ได้ร่วมอนุรักษ์เราเป็นคนหนึ่งที่ได้ร่วมบอกต่อ